อยากเชิญชวนเพื่อนๆที่ฟังไลฟ์ครูวรรณอยู่นะคะ ข้อดีของการทำกิฟฟารีนค่ะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆมาทำกิฟฟารีนกับครูวรรณนะคะ ก็คือข้อดีก็คือว่ามันไม่ได้จำกัดเรื่องรายได้นะคะ กิฟฟารีนเนี่ยไม่ได้จำกัดเพศ ไม่ได้จำกัดวุฒิการศึกษา เพื่อนๆจะจบการศึกษาไหนก็ได้นะคะ เพื่อนๆจะเรียนต่ออะไรจบอะไรมาสาขาอะไรมาก็ได้ จะจบสูงไม่สูงขอบคุณค่ะ นะคะ เพื่อนๆก็สามารถนะคะที่จะทำกิฟฟารีนได้นะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะโกนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ก็คือนะคะเพื่อนๆเนี่ย สามารถทำรายได้จากกิฟฟารีนได้แบบไม่จำกัดเลย เพราะว่ามันไม่มีเพดานรายได้ว่าคุณจบปริญญาตรีคุณทำได้เท่านี้นะ คุณอยู่ตำแหน่งนี้คุณทำได้ไม่ค่ะกิฟฟารีนก็คือคุณจะเริ่มก่อนเริ่มหลังก็แล้วแต่รายได้เนี่ยคุณทำได้วันละ100บริษัทกิฟฟารีนให้คุณ100คุณทำได้เป็นล้าน บริษัทกิฟฟารีนก็จ่ายให้คุณได้เลยเป็นล้านนะคะ ตรงนี้ทำให้ครูวรรณชอบ มันไม่จำกัดในเรื่องเวลา มันไม่จำกัดวุฒิการศึกษา มันไม่จำกัดในเรื่องของเพดานรายได้นะคะ มันไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องลงทุน ไม่มีความเสี่ยง ไม่ต้องสต็อกสินค้า ทีมงานของกิฟฟารีน บริษัทกิฟฟารีนพร้อม support พร้อมดูแล พร้อมอำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนๆนะคะ upline ของเราหรือว่า คนอื่นๆที่อย่างครูวรรณเนี่ย ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมาสมัครต่อจากครูวรรณนะคะ ครูวรรณก็จะดูแลเพื่อนๆจนกว่าเพื่อนๆจะมีรายได้